นางอาจจะเดินคิดอะไรเพลินๆหรือเปล่า นางอาจจะมีเรื่องเยอะ นางอาจจะเครียดมากใช่ไหม นางอาจจะมีเรื่องเยอะให้เครียดมาก และนางอาจจะเดินคิดอะไรเพลินๆอาจจะเดินคิดอะไรเพลินๆเสร็จแล้วอาจจะแบบ นึกออกใช่ไหม
นะคะกับนายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งแพทองธารค่ะ โดยนะคะได้มีคลิปภาพคลิปหนึ่งค่ะเผยแพร่กันออกมาในโลกออนไลน์ นั่นก็คือใน TikTok นะคะของบุคคลที่ใช้ชื่อว่าเชนเขาได้มีการเผยแพร่ภาพค่ะ ที่นายกรัฐมนตรีนั้นกำลังพยายามที่จะเดินแทรกเข้าไปในขบวนเสด็จพระราชดำเนิน ในงานพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ถวายผ้าพระกฐิน โดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารคจนกระทั่งทำให้นะคะหม่อมเจ้านวพันธ์ยุคลนะคะต้องส่งสัญญาณมือแล้วค่ะเพื่อแสดงให้นายกรัฐมนตรีนั้นได้รับรู้นะคะว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะกระทำค่ะ ท่านผู้ชมคะเหลือเชื่อมากๆนะคะว่า นายกรัฐมนตรีนั้นไม่รู้ว่าอะไรควรหรือไม่ควรอย่างไร ในงานพระราชพิธีแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องอะไรละค่ะท่านผู้ชมคะขนาดเพจชื่อดังเพจหนึ่งค่ะ ที่ใช้ชื่อว่าบิ๊กแดงแฟนเพจ ก็มีการโพสต์เนื้อหาเอาไว้นะคะระบุอย่างนี้ค่ะว่า อีกไม่กี่ก้าวก็จะเดินตีเสมอพระองค์ทีแล้ว ดีที่ราชองครักษ์นั้นกัน เอาไว้ได้ทันล้ำเส้นค่ะ ก็ต้องบอกเลยนะคะท่านผู้ชมคะงานเนี้ยให้รู้สึกกลุ้มใจอย่างสุดๆค่ะ กับคนที่ได้ชื่อว่าเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะ
ข่าวเขารายงานจังสั้นละสู ข่าวแนวหน้าV3รายงานจังสั้นละสู ผมเห็นในทีวีแล้วครับ ผมยังสะดุ้งเลย ว่านายกไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหรอ คงเดินไปเรื่อยๆ ไม่ได้ตั้งใจมั้งครับ คอมเมนต์คอมเมนต์ เราไม่มีนายกค่ะณเวลานี้เรารอเลือกตั้งใหม่ <laughs> น้องยังเด็กอยู่ค่ะ ให้อภัยน้องเถอะค่ะ น้องยังเด็กอยู่นะคะ มีอีกคนหนึ่งเข้ามาพูดบอกว่า เด็กอะไรลูกสองแล้วนะ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าคงลืมไปมั้ง คงลืมไปนะคะ อีกคนหนึ่งบอกว่าคงคิดอะไรเพลินๆมั้ง อีกคนหนึ่งบอกว่านายกเขาคงระวังตัวอยู่จ้านะคะ แบกมานานมีคนแล้วทีนี้คนก็ไปแซะไม่ใช่แซะนายกนะ ไปแซะนางแบกบอกว่าแบกนานหนัก ก็วางลงก็ได้นะ ใช่ค่ะ จับผิดทุกอย่างมีคนจับผิดทุกเรื่องจับผิดทุกเรื่องจับทุกคนก็บอกว่าบางคนเขาก็บอกว่าเฮ้ยเราอ่ะจับผิดทุกเรื่อง จับผิดทุกเรื่อง จับผิดทุกเรื่องนะคะ ก็มันทำจริงอ่ะทำผิดจริงอ่ะนะคะนายกตั้งใจเดินอย่างเดียวเลยโอเคนะคะ ทุกคนโดยสรุปเลยนะคะ ทุกคนโดยสรุปเลยนะคะ โดยสรุปเลยนะคะ ทุกคน โดยสรุปเลยก็คือว่าดิฉันดรมัลลิกานะคะดิฉันขออนุญาตกราบเรียนทุกคนข่าวที่กำลังเผยแพร่กัน แล้วก็กำลังแบบมีการแชร์เป็นไวรัลต่างๆ เหล่านี้นะคะ อันที่หนึ่งดิฉันคิดว่านะคะ เราอย่าไปถือสาหาความพนะท่านผู้นำของประเทศสมมุติประเทศหนึ่งเลย ทำไมอ่ะคือกำลังจะแซงแต่ไม่ได้แซงไงแปลว่ากำลังจะแซงแต่ยังไม่ได้แซงกำลังจะแซงแต่ยังไม่ได้แซง เพราะว่าถ้าไม่มีราชองครักษ์มาปกป้องไว้ถ้าไม่มีราชองครักษ์นะคะมากันไว้คงขึ้นไปบนพรมแดงแล้วแหละถ้าไม่มีราชองครักษ์มากันไว้ แกคงเดินปาดขึ้นไปบนพรมแดงแล้วแหละหลายคนก็เมาส์มอยบอกว่าแกคงคิดว่าอีตรงพรมแดงแกเดินได้มั้งแกคงคิดอะว่าเอ๊ะมาเดินอะไรข้างล่างนะอีตรงพรมสีแดงๆน่าจะเดินได้แกคงจะเอี้ยวเข้าไปบนพรมแดงแกน่าจะเดินเพลินน่ะ <coughs> น่าจะเดินเพลินน่าจะไม่ได้ตั้งใจหรอกอย่าไปถือสาหาแปดอะไรเลยค่ะเพราะว่าท่านก็เป็นนายกรัฐมนตรีใหม่เนาะเพราะว่าตั้งแต่เกิดมาก็ยังไม่เคยเป็นนายกตั้งแต่เกิดมาก็ยังไม่เคยเป็นผู้นำตั้งแต่เกิดมานะคะก็ยังไม่ได้ทำอะไรที่มันเป็นโลเป็นพายเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ท่านเนี่ยจะไม่รู้สี่รู้แปดบ้างเนี่ยก็เราประชาชนคนไทยก็น่าจะให้อภัยท่านนะคะไม่ควรที่จะไปจับผิดอยู่ตลอดเวลาไม่ควรจับผิดนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันดร.มัลลิกาขออนุญาตกราบเรียนนะคะพี่น้องประชาชนทุกๆคนเลยนะคะว่าเห็นเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องธรรมดาเสียเถิดเพราะว่าหลังจากนี้นะคะยังจะมีเรื่องธรรมดาเกิดขึ้นอีกในระยะเวลาที่เหลืออยู่อีกประมาณหลายปีค่ะเพราะว่าสำนักโพลทุกสำนักบอกว่านางจะอยู่ครบวาระค่ะ ครบวาระคือเหลืออีกประมาณ3 ปีครึ่ง เหลืออีกประมาณ3 ปีครึ่งเราจะเจอเรื่องอึ้งๆอีกเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องที่กำลังอึ้งๆในวันนี้เนี่ยนะคะถือว่าเป็นเรื่องที่ธรรมดาธรรมดามากๆค่ะเพราะว่าอีก3 ปีครึ่งเรายังจะต้องเจอเรื่องอึ้งๆอีกเยอะมากค่ะนะคะ ทุกคนขานะคะบรรดาพวกเสื้อแดงเขาบอกว่าอย่าไปจับผิดกันเรื่องเล็กน้อยเลยค่ะอย่าไปจับผิดในเรื่องเล็กน้อยเลยค่ะอย่าไปจับผิดในเรื่องเล็กน้อยเลยค่ะค่ะขนาดจำชื่อประธานาธิบดีของประเทศมหาอำนาจอย่างสีจิ้นผิงไม่ได้นะคะนั่นก็เป็นเรื่องเล็กน้อยค่ะอย่าจับผิดค่ะขนาดนะคะใส่เสื้อเพื่อที่จะต้อนรับบรรดานะคะพวกแขกบ้านแขกเมืองแต่ใส่เสื้อนะคะเหมือนกับอีป้าเพิงอยู่ที่บ้านใส่กางเกง TikTok ราคา280 บาทนะคะเพื่อที่จะไปรับแขกบ้านแขกเมืองที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะยังเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะไปจับผิดกันนะคะเพราะฉะนั้นกาลเทศะนะคะเป็นเรื่องที่ใหญ่ก็จริงแต่ว่าอาจจะไม่ใหญ่สำหรับตุ้งติ้งสดิ้งสีค่ะกาลเทศะเป็นเรื่องใหญ่ก็จริงขนบธรรมเนียมประเพณีเป็นเรื่องใหญ่ก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้ใหญ่สำหรับทุกคนขนาดรับแขกบ้านแขกเมืองที่ทำเนียบรัฐบาลที่ทำเนียบรัฐบาลไม่ใช่เรือนชานที่บ้านนางปรากฏว่าใส่เสื้ออีกนิดนึงแม่งจะใส่คอกระเช้ามากับกางเกงขาสั้นอยู่ละอาฮะ นั่นแหละค่ะให้เกียรติมาก ขนาดวันก่อนบรรดาพวกผู้ค้า จากตลาดโลกทั้งหลายเขามาพบสมาคมการค้าจากต่างประเทศเขามาพบซึ่งเป็นวันเสาร์อาทิตย์ไหมไม่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นี่แหละนั่ แหละปรากฏว่าไปพบที่ทำเนียบรัฐบาลซึ่งไม่ใช่เรือนชานที่บ้านด้วยค่ะไม่ใช่สยามหน้าไม่ใช่สนามหญ้าหน้าบ้านใครด้วยค่ะนั่นแหละค่ะใส่กางเกง TikTok ราคา280ไม่ได้หมายความว่าราคา280จะใส่ไม่ได้นะคะแต่ว่าใส่เสื้อคอกระเช้ากับกางเกง TikTok 280รับแขกบ้านแขกเมืองค่ะกางเกง 280ไม่ได้หมายความว่าเป็นกางเกงที่ใส่ไม่ได้นะคะแต่หมายความว่ามึงคะมึงคะมึงให้เกียรติแขกบ้านแขกเมืองค่ะ formal นิดนึงได้ไหมคะเพราะขนาดแขกบ้านแขกเมืองซึ่งเป็นแขกบ้านแขกเมืองซึ่งเป็น ขอโทษนะคะเป็นจีนเป็นฝรั่งเป็น อะไรต่างๆมาจากไหนก็ไม่รู้นะคะนางยังไม่รู้กาลเทศะเลยนะคะเพราะฉะนั้นกับนับภาษาอะไรกับนางจะยากจะสามารถแยกแยะได้ว่าอะไรควรเดินอะไรไม่ควรเดินอะไรควรแซงอะไรไม่ควรแซง <laughs> โอ้ยกูปวดหัวซึ่งถ้าเกิดว่าตราบใดที่บ้านเรายังมีนะคะผู้นำประเทศลักษณะอย่างนี้กูว่ากูก็จะมีมีมอยู่เรื่อยๆนั่นแหละว่ากูมีมีมเรื่อยๆมึงเชื่อกูไหมแล้วล่าสุด วันก่อน เนาะ วันก่อนเอาเสื้อแม่มาใส่ วันก่อนใครอะดร.มัลลิกานี่แหละกูนี่แหละเอาเสื้อแม่มาใส่กูก็เอาเสื้อแม่มาใส่เนาะเอาเสื้อแม่มาใส่เสร็จแล้วปุ๊บพอเอาเสื้อแม่มาใส่เสร็จปุ๊บเนี่ย วันนั้นฉันก็นะคะแม่ก็ไปรับแขกบ้านแขกเมืองนะคะปรากฏว่าพอไปถึงปุ๊บนั่งพอนั่งเท่านั้นแหละปรากฏว่าอีเสื้อแม่กูอะเสื้อแม่กูก็มันก็หลุดลุ่ยอย่างนี้ใช่ไหมแล้วอีข้างหน้าข้างล่างตรงเนี้ยดร.มัลลิกาเนี่ยพอดีว่าดร.มัลลิกาก็ใส่เสื้อแบบ เสื้อสปาเกตตี้ข้างในอ่ะเสื้อที่สมัยแบบชอบใส่ไปเที่ยวผับบาลาฟาราเบล่าข้างในเป็นเสื้อสายเดี่ยวสปาเกตตี้อ่ะเสร็จแล้วก็ใส่เสื้อแม่ข้างนอกอ่ะเป็นเสื้อผ้าไทยอ่ะนะประมาณนั้นน่ะเสร็จแล้วปรากฏว่าไงป้าพอนั่งปุ๊บฝรั่งแม่งมองนมเว้ย พอนั่งปุ๊บฝรั่งแม่งจ้องนมเว้ยฝรั่งแม่งนั่งจ้องนมเลยอ่ะเพราะว่าเสื้อมันหลุดไงก็ดึงอ่ะก็เลยดึงเสื้อดึงไปดึงมาฝรั่งนั่งจ้องนมเฉย ค่ะ นั่งไปนั่งมาฝรั่งนั่งจ้องนมผู้นำกู คือบอกได้เลยนะคะการที่เราแต่งตัวอย่างไรมันเป็นเสรีภาพของเราแต่ฝรั่งจะมานั่งจ้องนมเราไม่ได้เลยนะคะมาเจรจาก็คือเจรจามาจับมือก็คือจับมือ say hello say hi say hi นะอยู่จะมองนมไอไม่ได้นะคะนมไอคือนมไอนะคะค่ะ say hi แล้วก็ไปนะคะจะมองนมไอไม่ได้นะคะค่ะ พอดีว่าทั้งหมดทั้งมวลไม่ได้เป็นความผิดของท่านผู้นำนะคะเป็นความผิดของเสื้อค่ะ เสื้ออีแม่เสื้ออีแม่ เสื้ออีแม่ตัดเมื่อประมาณ28ปีที่แล้วอยากจะให้ คุณหญิงแม่ภูมิใจ เอาเสื้อแม่มาใส่ ปรากฏลืมไปว่าไอ้เสื้อข้างในแม่งก็ลงไอ้ไหล่มันก็ตก ดึงใหญ่เลย กลัวฝรั่งจ้องนม กลัวฝรั่งจ้องนม และอีฝรั่งขอโทษแม่งก็จ้องนมจริง ๆ ฝรั่ง ฝรั่งได้ข่าวว่าฝรั่งแม่งก็พูดไป Hello I am อย่างนั้นอย่างงี้ค่ะ แล้วก็จ้องนมไป ฝรั่งแทนที่จะสบตาเวลาพูดไม่มีมารยาทฝรั่งไม่มีมารยาทจ้องนมผู้นำเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเวลาจะใส่เสื้อนะคะ เราจะต้องใส่โดยมีบุคลิกภาพ โดยที่เราไม่ควรเอาเสื้อแม่มาใส่ เพราะว่าเสื้อแม่ไซส์มันอาจจะไม่ตรงกับไหล่เรา แล้วก็ไซส์มันอาจจะไม่ตรงปกเรา เพราะฉะนั้นเสื้อแม่เราจะใส่ที่ไหนก็ได้แต่ไม่ใช่ใส่เพื่อที่จะมารับแขกบ้านแขกเมืองนะคะ แล้วเวลาเราใส่เสื้อแม่ เราต้องเอาคอเต่าใส่เสมอนะคะ เราต้องเอาคอเต่าใส่ค่ะ เวลาเราใส่เสื้อแม่เราต้องเอาคอเต่าใส่ใส่ปิดคอแม่งไปเลยค่ะ เวลาเราใส่เสื้อแม่เราต้องเอาคอเต่าใส่ข้างในนะคะ ค่ะ มึงใส่อย่างนี้ไปเลยค่ะแม่งแบบนี่นี่นี่ใส่อย่างนี้ละค่ะ แล้วเข็มกัดปิดเลยนะคะค่ะแม่งปิดไปจุกคอหอยเลยนะคะ ค่ะค่ะ เวลาใส่เสื้อคอเต่านะคะ ใส่เสื้อแม่นะคะค่ะ เข็มกัดปิดไปค่ะ เข็มกัดนะคะซื้อเซเว่นได้ค่ะ เข็มกัดเออมึงใส่อย่างนี้ไปเลยค่ะค่ะปิดค่ะปิดให้มิดค่ะ มึงเป็นผู้นำค่ะ นมไม่ใช่ว่าจะเอาให้ใครดูได้ง่าย ๆ ค่ะ เราเป็นผู้นำประเทศ เราเป็นผู้นำประเทศ เราจะไม่ได้เปิดนั่นเปิดนี่ไม่ได้นะคะ เราเปิดมาเปิดไม่ได้เราเปิดหน้าผากได้ แต่เราจะเปิดนู่นเปิดนี่เปิดไม่ได้ค่ะ เราเป็นผู้นำประเทศ โอเคนะคะ เวลาเราเสื้อแม่มาใส่จำไว้เสมอ เราอย่าใส่เสื้อแขนกุดข้างในแล้วก็ดึงไปดึงมาดึงไปดึงมาดึงไปดึงมาค่ะ ใส่เสื้อคอเต่าปิดจบ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ดิฉันไม่ได้หมายถึงใครผู้ใดคนใดคนหนึ่งนะคะ ดิฉันกำลังพูดถึงหลักสูตรผู้นำ ดิฉันนะคะ ในฐานะดรมัลลิกาผู้ซึ่งจบด็อกเตอร์ทางด้านผู้นำ leadership มานะคะ ดิฉันพูดถึงทั้งหมดนี้เป็น basic เป็นศาสตร์ของผู้นำค่ะ ซึ่งไม่ได้หมายถึงใครคนใดคนหนึ่ง เพราะถ้าเกิดใครถือสาดรมัลลิกากูจะฟ้องมึงก่อน ถ้าเกิดใครถือสาฉันนี่แหละจะฟ้องเธอ เธอไม่ใช่มันจะมานั่งเอาทนายความว่างงานมานั่งฟ้องฉันวันเว้นวันวันเว้นวันวันเว้นวันจ้องอยู่นั่นแหละ จ้องอยู่นั่นแหละว่าจะฟ้องกูเรื่องอะไร จ้องอยู่นั่นแหละจะฟ้องดรมัลลิกาเรื่องอะไรปิดปากดรมัลลิกามึงเรื่องอะไรฮะขณะเดียวกันดรมัลลิกากูก็จ้องอยู่นั่นแหละว่ามึงจะพลาดเรื่องอะไร มึงจะพลาดเรื่องอะไร มึงพลาดเรื่องเสื้อกูก็ด่ามึงเรื่องเสื้อ มึงพลาดเรื่องแซงกูก็ด่ามึงเรื่องแซง มึงพลาดเรื่องหน้าผากกูก็ด่ามึงเรื่องหน้าผาก มึงก็อย่าพลาดเด้ ก็กูว่างงานกูก็แซะมึงได้เรื่อยๆอ่ะมึงเปิดมีมให้กูกูก็พูดกับมึงได้เรื่อยๆไงมึงกูว่างงาน กูก็มึงเปิดมีมมากูก็ตบมีมไปก็แค่นี้ใช่ไหมก็คนมันว่าง